สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศในค่ำคืนของมื้อนี้เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ เมื่อวานไม่รู้ยังไง ร้อนๆ หนาวๆ หนาวๆ ร้อนๆ นั่งที่ห้องแอร์ ฮะ นั่งที่ห้องแอร์เมื่อวาน เปิดแอร์ เปิดไปเปิดมา รู้สึกมันหนาวหนาว ปิดแอร์ก็ร้อนมากเลย เปิดแอร์ก็รู้สึกว่าหนาว ไม่รู้ยังไงอากาศ
เปิดแอร์มันก็หนาวอยู่
ใช่ มันหนาว ไม่รู้ยังไงนะ หนาวสักพักปิดแอร์ไว้ ร้อนมากเลย แล้วเปิดหน้าต่างเปิดอะไรไว้อยู่ แต่ก็ร้อน เมื่อวาน แต่วันนี้อากาศโอเคอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้ โอ้ เขียวหมดแถวนี้ ตึกสูงนะพี่น้อง บรรยากาศในค่ำคืนนี้ก็อาจสิประมาณนี้เนาะ ทุกคนกำลังแบบว่าเลิกงาน รถก็กำลังติดเนาะ ค่ำคืนวันนี้